มาครับ ชมวัตถุมงคลของวัดสนามแย้นะครับ
เนี่ยครับองค์นี้รุ่นแรก ถ้าเป็นเหรียญไข่นี่รุ่นแรกปู่ต่อย ถ้าเป็นเต่านี่จัมโบ้ตัวนี้
ไหนอันนี้คือ รุ่นแรก
รุ่นแรกของปู่
หลวงปู่ต่อยเจ้าอาวาสวัด
ออก สนามแย้
อ๋อ
องค์ที่7ครับ
ปีไหนพี่เนี่ย
ปี55ครับ
ปี55อ๋อ
แล้วก็อันนี้ก็ออกปี5เหมือนกันเป็นเต่าจัมโบ้ตัวแรก
อ๋อพี่พูดไปเลยบอกเขาด้วยอืม
มันจะมี2พิมพ์นะ
อืม
มันจะมีพิมพ์ใหญ่กับพิมพ์เล็ก
อันนี้พิมพ์เล็ก
ครับ
อันนี้พิมพ์ใหญ่ปี 55
อันนี้พิมพ์ใหญ่ใช่ ใช่ใช่
หลวงปู่ต่อยหลวงปู่ต่อยท่านยังอยู่ใช่ไหมครับ
นี่ไงครับท่านนั่งอยู่นี่
อ๋อท่านนั่งอยู่ข้างหน้าอ๋อปี55
ครับผมเป็นเกจิองค์ที่7หลวงปู่หลิวเป็นองค์ที่5
อ๋อ ตอนนี้ราคาอยู่เท่าไหร่ครับราคาบูชามียังมีอยู่ไหม
คือมัน ผมจะพูดว่าไงส่วนมากลูกศิษย์เขาเก็บกันมากกว่า
อ๋อแต่ในวัดไม่มีแล้ว
คือถ้าตามหน้าตู้วัดก็จะมีหลุดมาวาง
อ๋อมันหลุดบาง
เพราะส่วนมากเขาเก็บกันมากกว่าพี่
ราคาอยู่เท่าไหร่แล้วครับพิมพ์ใหญ่
เพราะเนี่ยตอนออกจากวัดอะตอนที่ปิดทองอะออกจากวัดองค์ละ 3,000 นะครับทำบุญ
องค์ละ3,000เนื้อทองแดง
ใช่ตั้งแต่ปี55ครับ
อืม
มีแค่เนื้อเดียว
พิมพ์ใหญ่
มีเนื้อเดียวก็เรียกเต่าจัมโบ้
ทองจัมโบ้
ข้างหลังจะเป็น องค์นี้ไม่น่าแตกมั้งส่วนมากจะเป็นแตกหมดเลยข้างหลังเป็นหอเอฟเฟลอ่ะ
อืม
เขาเรียกกัน
แล้ว พิมพ์เล็กเหรอครับพี่
พิมพ์เล็กตอนนั้นออกจากวัดเท่าไหร่1,500มั้งหรือไงครับผมจำไม่ผิดอ่ะตั้งแต่ปี5ครับ ที่ว่าปู่
สร้าง สร้างเยอะไหมครับสร้างกี่เหรียญ
ถ้าผมจำไม่ผิดประมาณ10,000ได้นะ 10,000 องค์
ประมาณ 10,000หมื่นโอ้ก็น้อยนะครับ
เพราะว่าตอนนั้น9จัดงาน9วันอ่ะปู่ ได้ปัจจัยมาถวายวัด23 ล้าน
โอ้โห3 ล้านเลย
เนี่ยครับองค์นี้แหละองค์ที่นั่งอยู่เนี่ยแหละ
อ๋อนั่งอยู่ข้างหน้ารับแขกอยู่วะ
ครับ
อันนี้คืออะไรครับเนี่ย
อันนี้เป็นรูปที่ลูกศิษย์เขาทำตั้งแต่รุ่นแรกๆเลย
อ๋อ
รูปหลวงปู่เนี่ยแหละ
คือในกล่องนี้คือเลื่อมไว้ให้ดู ใช่ไหม
ให้ดูรุ่น
ให้ดูครับว่ามีรุ่นไหนมั่ง
อ๋อ ไม่ได้ให้บูชานะอ๋อมีอะไรบ้างเนี่ย ผมขอจับอนุญาตจับนะ
ได้เลยจับดูได้เลย
พี่ หารุ่นนี้
อันนี้ปู่ต่อยนั่งเต่าเนี่ยแหละรุ่นนี้ที่ประสบการณ์
อ๋อ ประสบการณ์อะไรครับ
เป็นเกี่ยวกับ รถยนต์เลยเกิดอุบัติเหตุ
อ๋อเกี่ยวกับอ๋อ การเดินทางนะครับ
เพราะรุ่นนี้เป็นรุ่นแรกที่ปู่นั่งเต่าเลยนั่งประทับเต่า ก็คือปู่ต่อยเนี่ยครับ
อืม
เพราะส่วนมากปู่จะทำขึ้นมาจะเป็นพวกบูชาครูปู่ฤาษีทั้งนั้นเลย
อ๋อครับครับ อืม ส่วนมากจะออกเป็นละเขาเรียกฤาษีใช่ไหม
อ่า ใช่ปู่ฤาษีนารอดครับที่ว่าเนี่ย
อ๋อที่ อ๋อ
ต้นกำเนิดมาจากเต่าข้างหน้านู่นพี่ต้องเดินออกไปแล้วพี่จะเห็น
อ๋อด้านหลัง
ปู่ฤาษีนั่งบนเต่า
อืม ส่วนมากจะเป็นฤาษี
นู่นไปดูเต่ามันไงมันเลี้ยงเต่าก็ต้องพาไปดูเต่าไง
อืม
อ่ะก็อาชีพมันไง
อันนี้ก็ อันนี้รุ่นอะไรพี่
อันนี้ก็ทองแดง
รุ่นเดียวกัน
ใช่ครับ
ราคาอยู่ที่เท่าไหร่ประมาณเท่าไหร่เนี่ยเขาเล่นกันนะ
มันต้องอยู่ของแต่ละคนอ่ะพี่
อ๋อแล้วจะแล้ว
เพราะส่วนมาก
ประมาณพี่ประมาณเอาประมาณดีกว่า
เพราะอย่างเงี้ยผม
ไม่ได้บอกไม่ได้ใช่ไหม
มันอยู่ที่จังหวะไปเจอใครแค่นั้น
อ๋อแล้วอ อกจากวัดก็3,000แล้ว
ณตอนนั้นที่ทำบุญ
อ๋อ โอเคครับ
นี่รุ่นปิดทองใช่ป่ะ
สาม
ใช่ปิดทองจัมโบ้
ปิดทองจัมโบ้
มีเนื้อเดียวอะพี่
นิดเดียวครับ
มีเนื้อเดียวเขาเรียกทองแดงใช่ไหม
ใช่ครับ
อืมทองแดงโอเค
รุ่นจัมโบ้
ทองแดงนมดำใช่ไหม
ทองแดงนมดำ
คือถ้าเป็นรุ่นเก่าๆจะเป็นทองแดงทั้งนั้นเลยจะไม่มีเนื้ออะไรที่พิเศษพิโสเลย
เนื้อไม่มีเนื้ออะไร
อ๋อ
แล้วก็จะมาเริ่มมาเป็นพวกปลดหนี้ แล้วก็ เนี่ยถ้าอย่างกูต่อยนั่งเต่าเนี่ยก็จะมีทองแดง
อ๋อเรา
ทองแดง มีทองแดงมีนวะอันนั้นนวะครับ
อ๋อนี่พันหนึ่ง
มีทองแดงนวะเนื้อเงินแล้วก็จะมีสอง
อืม
จะมีสองพิมพ์เนี่ยอย่างเงี้ยก็จะมีพิมพ์ใหญ่กับพิมพ์เล็ก
พิมพ์
ไหนเอาเนี่ยอันนี้ก็อันนี้คือศิษย์ก้นกุฏิเลยใช่ไหมครับเนี่ย
แต่นี่เป็นเนื้อเงิน ผมก็ธรรมดาเนี่ยแหละนี่คนนี้ด้วย
<laughs> แหม
อันนี้ลูกศิษย์เก่าแก่นะพี่
ไหนศิษย์ ติดศิษย์ก้นกุฏิโอ้ไหนเงิน
อย่างเงี้ยเขาสร้างแค่อย่างละ500 เหรียญเองพี่
อืม
หน้าตู้ก็แทบจะไม่มีแต่ว่า
มันแทบมันจะไม่มีเลยดีกว่ารุ่นเนี้ย
มีหลุดเข้ามาเขาก็จะมาให้เปิดทำบุญให้ปู่กัน ถ้าเป็นลูกศิษย์
นี่ศิษย์ก้นกุฏิเนี่ย
พี่เนี่ย
อ๋อ
โอ้โห
ด้วยกันเลยมา เนี่ยอันนี้บูชาครูเห็นไหม
บูชาครู นี่ครัวอะไรโคตร99ใช่ไหมเนี่ย
ใช่
ไม่ใช่
นี่มันเป็น
นี่ตัวอะไรตัวเนื้อเงินวะ
เนื้อเงินปี57 วางศิลาฤกษ์
อ๋อ
เนี่ย ผมไปหาเช่ามาล่าสุดองค์3,500
องค์เดียวอะ
35,000
3,500
พอ 3,500
องค์เดียว
องค์เดียว
องค์เดียว 3,500
จากแตะกอนเขามัน
แต่มันเป็นชุด
แต่ก่อนมันชุด3,000
แล้วมันก็จะเป็นชุดแบบว่าเฉพาะคนที่ จองทำบุญจริง
ที่จะ นี่จองนี่เป็นชุด
ใช่ใช่ใช่
ๆไม่ใช่แบบว่ามีออกมาให้เห็นอย่างนี้นะ
จองไง ไม่ใช่ทำไมจะทำเป็นเนื้อแยก
มันก็เลยกลายว่าของพวกนี้มันจะเก็บกันไว้แล้วก็
คน ใช่ครับถ้าคนเล่นพระแล้วจะเข้าใจ
มันไม่หายาก
ใช่แต่ไม่ค่อยออกกัน
อืม
มันจะไม่ออกไง
ส่วนมาก ลูกศิษย์ปู่เขาเก็บไว้ใช้กันเยอะ
ใช่ครับ เพราะว่ากว่าจะจองได้เนอะ
เพราะอย่างถ้าเดินทางหรืออะไรเงี้ย
มันไม่ใช่ว่าจะจองก็คือว่าทำไอตอนชุดเนี้ยที่วางเสร็จแล้วเลิกก็คือปู่ทำแค่ ไม่ถึง 500ไม่ถึง
ตามจอง
ทำตามจอง
500 ชุดด้วย
ทำตามจองแทบจะตามจองแบบเบียดเบียดเลย
ทำตามจองเลยอ่ะ คือได้จองก็คือจองหมดก็คือหมดปู่เขาก็บอกว่าหมดก็คือไม่มีทำออกมาอีก
โอ้ครับครับ
ก็คือก็ต้องสร้างออกมาใหม่
ไม่เหมือนในยุคนี้ยุคนี้ก็ยังแบบมีทำไว้ให้เปิดลูกศิษย์
มันเยอะไง
อ๋อนี่ครับนี่ครับหลวงนี่ครับหลวงปู่ต่อยครับเห็นดูรูปภาพกัน
ลูกหา ใช่
เนี่ยผมรูปภาพ
อันนี้ตอนที่
ไอ้
สร้างย้อนยุคเนี่ยครับ
สร้างย้อนยุคเนี่ยครับ
เกจิ119รูปก็คือเนี่ยย้อนยุคของหลวงปู่หลิวปี16
อืม
ที่ว่าเกจิมาปลุกเสกที่นี่119 รูป
อ๋อครับครับอันนี้ย้อนยุค
ก็จะมีเนื้อเงิน เนื้อตะกั่ว อันนี้
สีม่วง
นวะแช่น้ำมนต์ทองแดงแช่น้ำมนต์ ชนวนนำเลิก
ชุดนี้ธรรมดา
ทองแดงธรรมดาแล้วก็นวะ
ธรรมดา
อืม สวยสวย
พี่ลองถ่ายองค์จริงดีกว่าผมบอกให้เลย
ว่า
แทบจะถอดแทบจะไอ้นี่เลย
ว่า รุ่นแรกก็
นะตอนนี้
ต้องไม่ได้หรอก
ขึ้นมาย่างละองค์เลย
แต่ต้องไม่ได้ครับแต่
อ
ขึ้นมาย่าง
นี่เป็นื
ม
ละองค์เลย
ของที่ทำตามครูบาอาจารย์เขาเลย
อืม
ให้เขาถ่ายเลยขึ้นมาย่างละองค์เลย
อืม
ที่แกะสีแล้วอะ
พี่ดูรายละเอียดด้านหน้าของหลวงปู่
เอากล้องขึ้นมาด้วยที่มาไว้เขาวางถ่าย
เหมือนกันเลยครับ
เอากล้องมา
ถ่ายอย่างเงี้ยแหละพี่ถ่ายอย่างเงี้ยแหละเออพี่ก็คุยไปด้วย แบบ
ผมอันนี้เป็น
คนทางบ้านก็จะได้ดู
เนื้อเงินนะครับ
วันนี้เงินเท่าไหร่ครับ
ตอนจอง 6,000 ครับ
วันนี้เงิน6,000
ครับ
ตอนนี้อ่ะ
ตอนนี้ผมเปิดให้เขาไอ้นี่อยู่10,000ครับ
หนึ่งหมื่น10,000 บาทถ้วน
ครับ เพราะว่ามันก็แค่เหมือนตามจองเหมือนกันเลยพี่
ใช่ใช่ใช่
เราพยายามจะไม่ให้ทำให้แบบอย่างเงี้ยปู่เขามีเก็บไว้แค่นิดหน่อยไว้เวลาลูกศิษย์ที่ไม่ได้มาอย่างเงี้ย ก็จะให้เช่าเก็บกันมากกว่า พระปู่ฤาษี
ยันสีก็มี
ครับผม
อันนี้ก็จะเป็นชุดลงยา
ใช่อันนี้จะเป็น อุดมทรัพย์
อืม ราคาก็
นี่ใช่เดียวกันแต่เป็นเนื้อเงินหมดเลยครับ
สาม อ๋ออันนี้เงิน 13,000
ครับ เพราะพวกนี้จะมี เหลืออยู่แค่นี้แหละพี่ไม่ค่อยได้
ใช่หมดแล้ว
แต่ละรุ่นเขาก็จะมีแกให้ไว้เผื่อ ลูกศิษย์ที่ไม่ได้มาเพราะลูกศิษย์ปู่เก่าแก่มีเยอะพวกที่ไม่เล่น Facebook ไม่เล่นอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับใช่ใช่พวก
มีเยอะพี่
เดินตลาดเดินเดินมาดูเองโดยตรง
ใช่คิดดูบางที พวกที่ยุคพวกแบบตั้งแต่ปี55พี่คิดดูนี่กี่ปี10 กว่าปี
เอาเหมือนรุ่นนี้อะ
ต้องรุ่นแบบนี้แล้ว
เออ รุ่นนี้
นี่เขาอยู่มา เป็นลูกหลานปู่ด้วย
<laughs> โอเค โอเคคลิปนี้ก็ ถ้าสนใจ พระเครื่องวัดสนามแย้มาไทยที่วัดครับเปิดกี่โมงครับ
ก็
7-8 โมงปิดประมาณ5
7 ตีว่า8 โมง
โมงเย็นเนาะ
ก็ไม่เกิน5 โมง
อืมครับผม
5-6 โมงก็ยังทุ่มก็ยังมีกันอยู่ถ้าไม่ได้ไป
เนี่ย
ทุก
ไหนกันนะ
อย่างเงี้ย
ก็คือเขาก็จะอยู่กันเงี้ย
องค์สังฆจายหลวงปู่อยู่สร้างไว้นะ
อ๋อครับ
เนี่ยองค์แรกเลยครับ
ถ่ายแล้วถ่ายแล้วถ่ายแล้ว
ไป
ถ่ายแล้ว
เป็นองค์แรกที่แกสร้างไว้ก็เนี่ยแต่ก่อนหลวงปู่
โอเค
ตรงนี้คือที่หลวงปู่อยู่
โอเคครับโอเคอันนี้เป็นคลิปที่สองไงเมื่อกี้ถ่ายแล้ว <laughs> โอเคสวัสดีครับ
ครับ